สวัสดีค่ะ วันนี้ กลับมาพบกันอีกครั้ง แต่ว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องคำว่า lack lack คืออะไร น้องๆเคยเจอกันหรือเปล่า ต้องเคยสิ อย่างเช่น เอาง่ายๆเลยนะ lack มันมีสองอันที่น้องส่วนมากจะเคยเจอในประโยค คือ lack ที่เป็น verb ถูกปะ lack ที่เป็น verb แปลว่า ขาดแคลน เดี๋ยวนี้เราจะเจอ ถ้าสมมติน้องอ่านข่าวภาษาอังกฤษน้องจะเจอบ่อยคำว่า lack เพราะเมืองไทยกำลังขาดแคลนแหละ ขาดแคลนน้ำมัน ขาดแคลนนู่น ขาดแคลนนี่ใช่ปะอย่างเช่นตอนที่น้ำท่วม อย่างเงี้ย ตอนที่น้ำท่วม ก็จะมีคำว่าขาดแคลนออกมาเยอะมาก ขาดแคลนอาหาร ขาดนู่นขาดนี่อย่างเงี้ย ส่วนอีกคำหนึ่งที่น้องจะเจอคือ lack เหมือนกัน แต่ว่ามี of เพิ่มเข้ามา อันนี้มันเป็นคำนาม ถ้าเจอ of เมื่อไหร่คือเป็นคำนามทันที แปลว่า การขาดแคลน โอเคปะอย่างเช่น เดี๋ยวพี่ลองให้ตัวอย่างแล้วให้น้องลองเติม จะได้รู้กันว่าเข้าใจที่พี่พูดเปล่า สรุปเอาใหม่ lack มีสองตัวคือ lack ที่เป็น verb และ lack of ที่เป็น noun แปลว่าขาดแคลนกับขาดแคลน อันแรกถ้าพี่บอกว่า โอโอ อ่ะ ลองดู อย่างเช่นอันนี้พี่บอกว่า คือทุกอันอะพี่จะให้น้องใส่คำว่า lack หมด แต่ว่าน้องต้องบอกพี่ด้วยว่ามันเป็นคำนามหรือว่าเป็นกริยา โอเคปะแล้วถ้าเป็นคำนามอย่าลืมคำว่า lack of ถ้าเป็นกริยาก็ไม่ต้องมี มีแค่ lack เฉยๆ โอเคนะ ก็ไม่รู้จะเว้นไปทำไมเนอะงง อ่ะ he lacks ใช่ปะรู้อยู่แล้วว่าต้องเติม lacks แต่ว่ามันเป็นอะไร มันเป็นคำนามหรือเป็นกริยา กริยาใช่ปะเพราะฉะนั้นต้องเติม s รู้ได้ยังไงว่ามันเป็นกริยา มาแปลกันก่อน he lacks wisdom wisdom แปลว่า ความฉลาด เขาโง่นั่นเอง โอเคปะพูดง่ายๆ ภาษาอังกฤษก็จะพูดให้ดูดีค่ะ จะไม่พูดว่าโง่ไปเลย ก็จะพูดว่าแค่ขาดความฉลาดอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมเหมือนด่าทางอ้อม แล้วเรารู้ได้ยังไง เพราะว่ามันมี subject ใช่ปะพอมี subject อยู่โดดๆเนี่ย เราหา verb ไม่ได้ใช่ไหม เรารู้อยู่แล้วว่า wisdom เป็นนาม เพราะฉะนั้นมันขาด verb แน่ๆ เราเลยรู้ว่าตำแหน่งที่มันหายไปคือ verb และเราควรจะเอา verb มาเติม ในประโยคทั่วไปในภาษาอังกฤษที่พี่บอกไง ว่าส่วนมากมันจะตามด้วย S V O แต่ O บางทีอาจจะไม่จำเป็นเลยเหลือแค่ S V แต่มี S ไม่ได้ใช่ป่ะ ถ้ามี S อย่างเดียวคืออย่างประโยคขึ้นต้นมาว่า ฉัน จบประโยค แล้วก็ขึ้นประโยคใหม่อย่างเงี้ย น้องจะงงป้าว่าทำไม ฉันเอาแล้วฉันอะไร ถูกไหม เพราะฉะนั้นมีประโยคอย่างนี้ไม่ได้ แต่ถ้ามันมีแค่เนี้ย พี่บอกว่าฉันกิน น้องเข้าใจความหมายปะเข้าใจว่าพี่กิน ไม่ต้องบอกว่ากินอะไร แต่ให้พี่บอกว่าฉันกินโออิชิอ่ะ ฉันกินโออิชิ โออิชิก็เป็นกรรมอาจจะเป็นน้ำเป็นอาหารอะไรเงี้ยใช่ไหม เพราะฉะนั้นสองประโยคนี้มันยังเป็นประโยคอยู่ แต่ถ้าฉันขึ้นมาลอยๆอย่างเงี้ย มันไม่เป็น โอเคปะนี่คือวิธีการดูว่าเราควรจะใส่อะไร ในข้อสอบที่เป็น cloze test อย่างงี้ อ่ะ อันต่อมา what I lack อันนี้คือพี่เขียนผิดจริงๆ พี่จะให้น้องเติม แต่เพราะฉะนั้นก็ให้บอกมาเฉยๆแล้วกันว่ามันเป็นฟอร์มอะไร เขียนมันไปหน่อยอ่ะ What I lack is experience งงปะทำไมถึงมี อ่ะอันนี้เป็นฟอร์มอะไร เป็น verb ใช่ไหม เพราะว่านี้มี subject และยังต้องการ verb ใช่ปะแล้วทำไมน้องงงป้าว่าทำไมมันถึงมีสองอัน คือ verb กับ verb อันนี้มันเป็น grammar ค่ะ มันเป็น grammar ที่เราเรียกว่า noun clause เอ้ย นี่ตัว A นะ noun clause ประโยคที่เป็น noun clause ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้มันเป็นหนึ่งประโยค เห็นปะแล้วก็ซ้อนกับประโยคใหญ่อย่างเงี้ย ประโยคย่อย ซ้อนในประโยคใหญ่ ก็คืออันนี้เป็นหนึ่งประโยคแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประโยค อย่างเช่นอะไรอย่างเงี้ย ในประโยคข้างในของพี่คือ what I lack แต่มันยังไม่จบไง มันเป็นได้แค่ noun ใช่ป่ะ what I lack ถ้าจะให้จบประโยคจริงๆ มันจะเป็นอะไร what I lack is experience คือประโยคใหญ่ คือให้จบประโยค what I lack คือเป็นเหมือน noun หนึ่งอันอะเข้าใจไหม เหมือนคำว่า it อย่างเงี้ย สมมุติว่ามันเท่ากับคำว่า it แล้วตรงเนี้ยคือ is experience อย่างงี้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นประโยคถ้าเราดูกลุ่มเนี้ยเป็น it ก็จะกลายเป็น it is experience อย่างงี้ โอเคป่ะ ต่อให้ตรงเนี้ยในก้อนเนี้ยจะยาวแค่ไหนก็ตาม มันถือเป็น it หมด น้องวิธีการดูง่ายๆของพี่ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในประโยค noun clause เนี่ย มันก็จะขึ้นต้นอย่างเงี้ย what I lack หรือว่า why I love you does not know ทำไมฉันถึงรักเธอไม่รู้เหมือนกัน อย่างเงี้ยมันเป็นประโยคนะ คือจริงๆแล้วถ้าน้องงงเงี้ย น้องอาจจะใส่ เวลาน้องดูประโยคใช่ป่ะ น้องก็อาจจะใส่เนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นมาปุ๊บ แล้วน้องก็ลองใส่ให้ตรงเนี้ยเป็น he she it เป็นอะไรก็ได้ สมมติพี่ใส่เป็น it มันก็จะกลายเป็น it doesn't know คือจริงๆแล้วมันคือประโยคเหมือนประโยคเล็กๆ แล้วก็ประโยคย่อย มันจะเรียกว่า noun clause โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นนี่ถึงไงทำไมมันถึงมีสองverb สองตัวได้ เพราะว่ามันอันนี้มันถือว่าเป็นแค่ก้อนหนึ่ง และแต่ว่าอันไหนคือเป็น verb แท้บอกพี่หน่อย อันนี้ใช่ป่ะเป็น verb แท้ เพราะมันเป็นในของประโยค main clause หรือว่าประโยคใหญ่ อันนี้เป็นแค่ประโยคย่อย โอเคป่ะ อ่ะ ต่อ They for nothing ก็ lack อยู่ดีใช่ไหม อันนี้เป็นอะไร เป็น verb รู้ได้ยังไง เพราะว่าถ้าน้องใส่ of ตรงนี้จะไม่มีความหมายเลยใช่ปะ They lack of for nothing เพราะว่ามันจะกลายเป็นอะไรเนี่ย บุพบทซ้ำกันสองตัว โอเคปะไม่ได้ และเนี้ยเราใส่เป็น verb มา เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร เขาขาดแคลนไหม เขาไม่ขาดแคลนอะไรเลย nothing คือไม่มีอะไรเลย เขาไม่ขาดแคลนอะไรเลย โอเคไหมอ่ะ The plants die for อ่ะลืมอีกแล้ว lack of water ใส่ให้ตลอด เพราะว่าอะไร lack of water ตรงนี้เป็น noun เพราะว่าน้องเห็นว่ามันมี of แล้วใช่ไหม มันแปลว่าอะไร The plants die for ต้นไม้ตายเพราะการขาดน้ำ เห็นป่ะเวลาแปลก็ยังมีคำว่าการซึ่งเป็นคำนาม ตาย มันไม่ใช่ต้นไม้ตายเพราะแต่ภาษาไทยอาจจะแปลได้นะ ต้นไม้ตายเพราะขาดน้ำ แต่จริงๆแล้วตรงเนี้ย lack คำนี้มันเป็นคำนาม โอเคนะ We are in อันนี้รู้เลยว่าเป็น verb แท้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตอบอะไร นามใช่ปะ In lack of food พวกเรากำลังอยู่ในภาวะขาดอาหารอย่างหนัก ขาดอาหารยังไม่หนักก็ได้โอเคนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีอะไรยากเลย มีแค่สองอันที่น้องควรจะจำให้ได้ ก็คือ lack นั่นเอง มีเป็น verb กับมี of เท่ากับคำนาม แปลว่า ขาดแคลนทั้งคู่ เห็น of เมื่อไหร่ปุ๊บ ใส่เป็นคำนามทันที โอเคปะโอเค เพราะฉะนั้นวันนี้จบแค่นี้ค่ะ